สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ นะครับ FC ไม่แผ่วเลยจริงๆ นะครับ หมอลำแก่กับลิเกหนุ่ม ถูกกระแสดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ โนสนโนแคร์ ใครๆ ก็ตามนะครับ ที่มาตักเตือนในการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามวิถีครรลองคลองธรรม นางไม่สนใจทั้งสิ้นนะครับ แต่กลับเอาเด็กมาหาสร้างรายได้นะครับ เอาเด็กมากลั่นแกล้งพ่อแท้ๆ ของลูกนะครับ เพื่อความสะใจของตนเอง โดยนางหลงคิดว่าน่าจะทำให้อดีตเจ็บช้ำและหึงหวงนางเป็นแน่แท้นะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ ของที่มันเน่าเสียแล้ว คงไม่มีใครต้องการเก็บเอามาใส่ใจนะครับ FC ทุกท่าน ถ้าไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา เขาคงไม่มาใยดีหรือว่าใส่ใจทั้งสิ้นนะครับ FC ถ้าไม่มีลูก ถ้าไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา เขาคงไม่มาใส่ใจใดๆ นะครับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ FC ทุกท่าน ไม่ใช่โลกมโน โลกคิดเองเออเอง เพ้อเจ้อเองนะครับ โดยล่าสุดเพจดัง เพจสบายดีทูเดย์ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ถือว่าหัวหมอเพจที่ลงคลิปภาพลูกๆ ได้มีอยู่แล้วไม่ลง สร้างเพจใหม่ให้ผัวใหม่เป็นแอดมิน เพื่อสามารถสร้างรายได้จากเพจนี้นะครับ ลงคลิปลูกๆ เขาได้หมดนะครับ FC ทุกท่าน นางนี่มันร้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์ของสบายดีทูเดย์นะครับ FC ทุกท่าน โดยก่อนหน้านั้นก็มีเพจมาดามเลดี้ก็เคยโพสต์เอาไว้โพสต์หนึ่งนะครับ โดยมีข้อความว่า เปิดเพจใหม่ให้ผัวสร้างรายได้จากคลิปลูกๆ เหลี่ยมทุกดอกนะมึงนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นโพสต์ของมาดามเลดี้ พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ ทำเอาชาวเน็ตนี่ โอ้โห แห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยจริงๆ นะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ FC ทุกท่าน โดยข้อความแรกเขียนว่า พ่อเด็กก็ไม่ใช่ มาหากินกับเด็กนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นับวันนางจะทำตัวไม่ต่างจากแม่มดเจ้าเล่ห์นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แบนจ้า อย่าใส่ใจ อย่าให้ค่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดา FC ต่างๆ ที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีทูเดย์นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อีนี่มันร้ายนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคงหมดปัญญา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ติดตามค่ะ นอกจากลูกๆอยู่กับผยบค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็น FC ของผยบนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่ติดตาม ถ้าหากลูกๆอยู่กับผยบนี่ยังติดตามดูอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเกิดมาเลี้ยงคนในครอบครัวไม่พอยังต้องเลี้ยงครอบครัวปริงอีก สงสารเด็กๆเนาะ ขอให้บุญกุศลส่งให้พวกหนูได้มาอยู่กับพ่อเร็วๆนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของบรรดา FC นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดว่าไม่ผิดนะ ทุกอย่างมันเหมาะเจาะกับผช.นะครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่รอดูต่อไปถ้าทำจริง อยากให้พ่อเอาผิดคนแบบนี้หากินกับเด็ก เขามีพ่ออีกคนที่ปกครองเด้อไม่ได้มี แต่แม่คนเดียวจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกวันนี้ต้องพึ่งบารมีลูกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า มันร้ายมานานชอบหาเงินให้ผู้ชาย คงคิดว่าผู้ชายรักมันมากนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงหรือ แปลนางร้ายกาจมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำทุเรศเกินถึงขนาดเอาลูกตัวเองให้เขาหากินเลยเหรอนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของบรรดา FC นะครับ FC ชาวเน็ตนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหลี่ยมทุกดอกรักลูกกี่โมงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฝืนคำสั่งศาลนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ผู้ชายไม่มีอะไรก็ต้องปั้นกันน้อยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพ่อเด็กไม่รู้หรือคะบิ๊กไม่รู้เลยหรือคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีนี่ทั้งคันเคียวชั่วร้ายสุดๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นถามว่าจะเจริญขึ้นหรือต่ำลงไม่ช้าได้เห็นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตต่างๆ ที่แสดงความคิดเห็น ในเพจของสบายดีทูเดย์นะครับถึงพฤติกรรมของ นางเอกหมอลำนะครับในบอกว่ารักลูกรักลูกแล้วก็พากันไปเที่ยวกันสองคนกับลิเกนะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า หมอลำแก่กับลิเกหนุ่มอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ FC ทุกท่าน